กินข้าวก้อยปลาต้มปลาจ้ามื้อนี้เราสิไปหว่านแหมาก้อยมาต้มกันเนาะจ้าไปเบิ่งวิธีการหาปลาหว่านแหกันเลยจ้า ได้แล้วพ่อลุงเพิ่นลง
ได้ละจ้าได้ละ
บ่เอาถุงมาพร้อม
หว่านได้ปลาตัวหนึ่งแล้ว
เอ้ยถุงจังไดอยู่ไกลปานนี้น้อได้ตัวใหญ่ปานใดน้อ
บ่ใหญ่ดอก้
โอ ได้ละจ้าปลา ปลาตึกแหน้อ นี่เขาเอิ้นว่าหว่านแห ได้แล้ว
เน็บใส่โพก
ได้หาปลาใส่พกบัดระวังดีๆเด้อ <laughs> มันแหบเด้
มันสิตอดปลาเด้
เออมันสิตอดปลาเด้ปลาสู่ปลาบ่ได้เด้เนี่ย ได้แล้วบ่จ้าโอ้วิธีการ จับปลาเนาะจ้าเนาะ ได้แล้วจ้าได้ตัวหนึ่งแล้วโอ้ เอาเอาใส่ถุงใส่ถุงบาดเนี่ย
ได้อีกแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเราก็สิพอแล้วเนาะกะว่าตึกแหได้
การ ทอดแหเนาะจ้าเนาะ
พอประมาณพอกินแล้ว
ทอดแห
เดี๋ยวเราก็สิได้ขึ้นฝั่งกัน
ได้ปลาได้ปลานิล
หันวังหันใส่พกบัดนี้มาใส่ถุงล่ะพี่น้อง
ปลานิลจ้ะ เออ
ได้พอแล้วก็เตรียมขึ้นบ้านกันเนาะจ้ะเพราะว่า
มาใกล้ๆนะจ้าถือปลามาใกล้ๆแน่
ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเลย สงสัยกินข้าวเที่ยงมื้อนี้สิต้องประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงแน่นอนเลยจ้า
ปลาตัวใหญ่เนาะจ้าเนาะ
ไปจ้ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดปลากันเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นปลาที่เราตึกแหได้มามีทั้งปลายี่สกปลาในและปลานิลเนาะจ้ะเนาะปลาอยู่สาเราเลี้ยงเองปลาที่เราสิก้อยก็ต้องแล่เนื้อแบบเนี้ยพี่น้อง อันนี้คือปลาเตรียมก้อยเนาะจ้ะปลาเตรียมก้อยเลือแล่เนื้อออกดีๆเราสิใส่เนื้อปลายี่สกเนาะสำหรับก้อยเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิซอยกันเฮ็ดครัวสองคนสามคนเนาะจ้ะ อันนี้คือผักไชยาผักไชยาหรือผักผงชูรสนั่นล่ะพี่น้องแผนกเพิ่นซอยเนื้อปลาท่าเพิ่นก็ซอยท่าซอยแบบนี้ซอยซอยแผนกเก็บผักก็สิเก็บผักมาล้างมันก็มีผักไชยาหอมใบเลื่อยใบสะระแหน่ทั้งหลายแล้วก็พริกสดเอาไว้กินกับก้อยปลานั่นล่ะจ้ะ ล้างเตรียมไว้ถ้าใส่ปากผักไชยาเราสิไว้ใส่กับต้มปลานำเนาะจ้ะสิเฮ็ดให้รสชาตินัวขึ้นได้แล้วเดี๋ยวเราก็สิเตรียมต้มปลาตั้งหม้อใส่เตาไว้แล้วก็ใส่น้ำมื้อนี้สิใส่น้ำไปสองขันเนาะจ้ะเทน้ำลงไปแล้วก็สิมา เพิ่นคั้นปลาใส่กับมดส้มมดแดงเพิ่นก็คั้นไปเนาะจ้ะเฮ็ดซอยกันมื้อนี้นี่คือเนื้อปลาที่คั้นใส่กับมดแดงเนาะจ้ะ แล้วก็แผนกต้มก็เตรียมเอามะขามใส่หม้อสามฝัก ใส่ตะไคร้สามต้นเนาะจ้ะใส่ตะไคร้ไปนำ แล้วก็สิมีใบมะกรูดเจ็ดใบ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่กระเทียมใส่กระเทียมไปจักประมาณสองหัวสามหัวใส่ไปเลยจ้ะแล้วก็หอมแดงหอมแดงเจ็ดหัวเอาหอมแดงใส่ลงไปเลยจ้ะ ต่อด้วยข่า ข่าเนี่ยเนาะจ้ะ ข่าอ่อนข่าแก่ใส่ไปเลย หั่นต้นไชยาหรือผักไชยาถ้าใส่หม้อต้ม เพราะว่าเราต้มปลาใส่ผักไชยาสิเฮ็ดให้น้ำนัวยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้เราก็สับปลา อันนี้คือปลาในเนาะจ้ะ ปลาในตัวใหญ่ตัวนี้ประมาณโลกว่าเนาะจ้ะ ใส่ปลาในลงไป สับเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ กับปลา ในเนาะจ้ะ เบิ่งหม้อต้มที่เราตั้งไว้ก็น้ำเดือด น้ำเดือดเราก็ใส่ปลาลงไปที่เราล้างแล้วก็มีปลาในปลายี่สกแล้วก็ปลานิลเนาะจ้ะ ใส่หม้อต้มไปเลย ยี่สกก็มาจากปลาที่ว่าเพิ่นแล่เอาเนื้อไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาใบไชยาลงไปได้เลยจ้ะ เพื่อเพิ่มรสชาติกลมกล่อมขึ้นอีก แล้วก็ผู้เพิ่นก้อยเพิ่นก็สิหั่นหอม หั่นหอมใบเลื่อยใบสะระแหน่เพื่อเตรียมก้อยเนาะจ้ะ อันนี้แผนกก้อย ใบหอมแล้วก็มาก้อยในหม้อก้อยก็สิมีเนื้อปลา มีมดแดงที่คั้นแล้ว แล้วก็ข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาใบหอมใบเลื่อยใบสะระแหน่ลงไปเลยจ้ะ ลงไปเบิดแล้ว บัดตาทีนี้เราก็สิมาฮอดวิธีการปรุงเนาะ เราก็สิใส่ พริกผงลงไปเนาะจ้ะ พริกผงนี่แล้วแต่ความมักพี่น้องเลยมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย แล้วก็ใส่ผงนัวหรือผงชูรสลงไปเนาะจ้ะเนาะ ชูรสแล้วแล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำปลานี่ก็ซิดลงหม้อเลยจ้ะ ครัวแม่เจี๊ยบส่วนหลายจะบ่ค่อยได้ตวงได้ชั่งเนาะพี่น้อง ก็กะปริมาณเอา ใส่เครื่องปรุงแล้วแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเท่านั้นก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ สำหรับวิธีการก้อยปลาก็สิได้ก้อยปลาแซ่บๆแล้วจ้ะนี่ เราก็มาเบิ่งหม้อต้มกันต่อ หม้อต้มที่เราใส่ปลาไปแล้วก็กำลังเดือดแล้วปลาก็สุกแล้ว เราก็ใส่น้ำปลาลงไป ซิดน้ำปลาลงไปคือเก่า แต่ว่าหม้อต้มสิใส่ไปประมาณสามทัพพี ใส่น้ำปลาลงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็สิใส่เกลือต่อเนาะจ้ะ เพราะว่าใส่เกลือก็เพิ่มความนัวอีกคือกัน ใส่เกลือไปจักปลายช้อนก็พอ ใส่ลงไปจักนิดหน่อยก็พอนะจ๊ะสำหรับเกลือเนาะ ผักไชยาก็เพิ่มความนัว เกลือก็เพิ่มความนัว ผงชูรสก็เพิ่มความนัว ก้อยแล้วแล้วเราก็สิมาคั่ว คั่วก้อยก็ใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาก้อยที่เราก้อยแล้วแล้วลงมาคั่วใส่กระทะเลยจ้ะ เฮ็ดจั่งซี้สิหอมแล้ว ก้อยใส่มดแดงนี่พี่น้องอย่างแซ่บเลยเนาะ เพราะว่ามดแดงเพิ่นสิมีรสส้มจักหน่อย แล้วก็มีรสส้มแล้ว แต่ว่าเพิ่นสิมีความมันในตัว ก้อยแบบนี้คั่วแนวนี้แซ่บ หม้อต้มก็ใส่ผงนัวลงไปคือกันจักหน่อยเนาะจ้ะ บ่ต้องใส่หลายเพราะเรามีผักไชยาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใส่ไปจักหน่อยก็พอ รสดีก็นิดหน่อย แล้วก็ใส่หอมใบเลื่อย ใส่ใบสะระแหน่ ใส่ใบหอมต้นลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เอาทัพพีกดลงไปจักหน่อย แล้วแล้วเราก็สิยกลงมาเตรียมตักกันเลย เพราะว่าเริ่มหิวข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยกหม้อลงมาเตรียมตักกันได้เลยจ้า พอดีพ่อบ้านเพิ่นสิกินผักสะเดาดาดไฟกับก้อยปลาก็เลยต้องเอาสะเดามาอั่นค้างเทิงไฟเตาเนี่ยจ้ะพลิกไปพลิกมาจักหน่อยหนึ่งกะว่าพอสุกก็เอาลง แล้วก็หันมาตักต้มปลาอีกเนาะพี่น้อง ตักต้มปลาใส่ถ้วยเตรียมสิไปกินข้าวกันจ้ะ ตักเต็มแล้วตักพอแล้วเราก็สิใส่บักนาวอีก เพราะว่าเอาบักนาวใส่มีบักนาวกับบักขามเนาะจ้ะในหม้อต้มปลาก็สิเฮ็ดให้ส้มพอดีส้มแซ่บเนาะพี่น้องใส่ทั้งบักขามทั้งบักนาวแล้วก็เหยาะพริกผงลงไปถ้วยของเด็กน้อยก็บ่ต้องใส่พริกผงของผู้เฒ่าผู้ใหญ่เราจั่งใส่พริกผงแล้วแล้วจ้ะเทิงก้อยปลาเทิงต้มปลาเนาะต่อไปเตรียมกินข้าวกันเลยจ้า มาเด้อจ้ากินข้าวกันพี่น้องมื้อนี้ก็พ่อแม่ลูกแล้วก็ลุงป้ามากินข้าวนำกัน มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อนี่ล่ะจ้ะคือวิธีการหว่านแหเอาปลามาก้อยมาต้มกันมื้อนี้เนาะจ้ะกินข้าวเที่ยงก็ประมาณสามโมงพอดีเลยจ้ะบ่ายสามโมงแลงล่ะจ้ะพอดีถ้ากินข้าวแล้วแล้วก็บ่ต้องกินข้าวแลงกันละมื้อนี้จั่งใดแม่เจี๊ยบก็ต้องขอขอบอกขอบใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามช่องชนบทบ้านฉันตลอดมาขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามากดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ให้กับช่องชนบทบ้านฉันฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อจ้า